หลังจากเปิดได้แต่ขยะมาเกือบ 300 กล่อง วันนี้ยูทูบเบอร์ชื่อไม่ดังคนนี้ก็กลับมาอีกครั้ง กับกล่องลูกรัก Fever Case 100 กล่อง ด้วยความหวังว่าจะเปิดได้มีดสักเล่ม
โอ้โห
นี่คืออีกวิดีโอที่เป็นสารคดีบันทึกความพยายามอย่างไม่ย่อท้อของยูทูบเบอร์คนนี้ ขอเชิญรับชมรับแช่งรับเชียร์ได้เลยครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
วิดีโอนี้ก็ถูกสปอนเซอร์โดย skin.club นะครับผม skin.club เป็นเว็บไซต์ให้บริการเกี่ยวข้องกับ skin CS2 ครบวงจรไม่ว่าจะเป็นเปิดกล่องตีบวก battle มีอีเวนต์ต่างๆ ให้ร่วมสนุกมากมายตลอดปีเลย แลก skin เข้าเว็บได้เปิดกล่องทันทีไม่ต้องรอ delay เริ่มใช้เว็บ skin.club ด้วยโค้ด NXZ01 หรือกดลิงก์ใต้ description เพื่อรับโบนัส 12% ได้เลยครับสำหรับผู้มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับกลับมาอีกครั้งกับวิดีโอเปิดกล่อง CS2 วันนี้เราอยู่กับกล่อง Fever Case ลูกรักของเรา 100 กล่อง ด้วยความหวังว่าจะกู้หน้าได้เพราะว่ากูเจ๊งมาแล้วประมาณ 300 กล่องหลัง เป็นธรรมเนียมครับต้องให้เพื่อนก่อนใครคนแรกครับ
ผมขอคนสุดท้ายแล้วกัน
อ้าว
งั้นขอคนรองสุดท้ายแล้วกัน
โอ้โหเฮียไปแต่คนเกี่ยงเฮียกล่องฟรีไม่อยากได้กันหรอวะ
ผมขอกล่องแรกเลยขอกล่องแรกเลย
กล่องแรกอาจจะมีมีดก็ได้เว้ย
กล่องแรกกุญแจแรกเลยไป เคสก็คือมุมซ้ายบนสุดของปุ่ม
เนี่ย
ไปคนสุดไป
ไป
มาแล้ว
มาแล้วกล่องแรกไอ้เฮียเอ้ยเปิดกล่องเว้ย แล้วเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมีดออก มีดออกจริง แล้วกูบอกมึงแล้วว่ากล่องแรกมีมีดพวกมึงก็ไม่เชื่อกูเนี่ยกูอยากให้มีดพวกมึงไง
โอ้ my god ขอบคุณครับป้า
แล้วมาเป็นเฟดครับเหลืองเลยไอ้เหี้ยเหลืองเชียว Fact New ครับไอ้สัตว์เปิดคลิปมาก็เดือดเลยวันเนี้ยไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนกูได้มีดไปใช้ไงกำลังแบบโอ้ยเล่นเคาน์เตอร์แบบไม่มีมีดใช่ไหมมันไม่มีใจแล้วใช่ไหมมันแบบเล่าประสบการณ์ของอีโลที่อยู่ตอนนี้ให้ฟังได้ไหมครับ
ก็คือมีดสีดำแต่คนอื่นมีดแบบสีคงสีเขียวอ่ะผมก็อยากมีจับบ้างอ่ะ
ตอนนี้ Factory New ตลาด Steam 6,900
คือปั้นเปิดให้มันก็ไม่แย่อยู่แล้วครับขอบคุณครับปั้น
ใครคนสองใครคนสอง
ผมเอากล่องท้ายครับดอกสุดท้ายไอ้เหี้ยแม่งจะหักล้างกันปะวะ
ตายนะอันนี้ของมึงนะกดตรงไหนไหม
ไม่เป็นไรเอาตรงไหนก็ได้
ตรงไหนก็ได้หมดใจแล้วมึงดูดิเพื่อนเอามีดไปแล้วอะไอ้สัส โอ้ก็เหี้ยอากาศจะมันลุ้นซะหน่อยไอ้สัสเปิดมาดอกแรกแม่งได้มีดเลยเฮ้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 ยไอ้เหี้ย what the
Fever Case แม่งลูกรักจริงปั้น
พี่พอกับน้องดีมแล้วครับพอแล้วเลิกแล้วไม่เอาแล้ว
กล่องที่6ดอกที่9ครับ
เลขมงคล
ชอบเลย69ครับเพื่อนผมครับ
เรากดแบบที่เผลอเลยครับ
ที่เผลอคือต้องเร็วด้วยปะโบ๊ะด้วยปะ
โบ๊ะครับ
โบ๊ะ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 รับไปเล
โบ๊ะ
ยอันนี้ค่อยกลับมาสู่โลกความเป็นจริงหน่อยไอ้เหี้ย
วันนี้มีด5เล่มว่ะ
โอ้โหมึงบ้าอะไรสัตว์
พี่ขอกล่องรองสุดท้ายคีย์ที่2
อยากได้อะไรพี่เติ้ลพูดมาอยากได้อะไร
เป็น stream
StatTrak หรือไม่ StatTrak
StatTrak ดี
StatTrak ด้วยเหรอ โอ้โหเฮ้ยอุ้ย
โอ้โห โอ้โหไปอีกนิดนึงก็ไม่ได้
อีกนิดเดียวอีกนิด
โอ้โหนี่
MC ก็ยังดี
เดียว
ไงแต่อย่างน้อยพี่ได้ StatTrak
พี่จะได้ตามพี่ขอ
เออไม่บ่นแล้วนะไม่บ่นแล้วนะถือว่าคนได้มีด happy คนได้ StatTrak happy พอๆกัน
โอ้โห เอาเล่มนั้นมาแทงกูเลยเรือ
ของกูได้เวลาเปิดมีดอีกสักเล่มโบ๊ะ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 โอ้โหเฮียเอ้ย
มา โบะโบะ
โบะ
คุ้นๆ โบ๊ะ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 
back to back
โบะ
โบ๊ะโอ้ โห
โอ้โหคุณคุณอีกแล้ว
คุ้นเหมือนกัน โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอันนี้โบ๊ะจริงอันนี้โบ๊ะจริงโบ๊ะโอ้โหโห
โบโบโอ้ยเป็นแค่ special
มาจนได้ครับกับลูกรักกระบอกแรกครับคือวันนี้เปิดกันยาวๆนั่งคุยกันชิวๆ
จริง
โอ้โ
โอ้โห
ไง ไงลูกรัก่
ห แม ต่อจากนี้มึงแบบได้ Mag 7กี่กระบอกมึงแจกให้หมดเลยดีกว่าคนดูแปะลิงก์
ไก่
trade เลยสัตว์ไม่ต้องสุ่มเชี่ยแล้วเอาไปเลย โอ้
ไป
มาอย่างน้อยก็ได้มีดนะวันนี้แต่ว่ากูยังไม่ได้อะไรเลยเพราะฉะนั้นโอ้โหไอสัตว์มันชักจะเกินไปแล้วมึงไอสัตว์ stream โบ๊ะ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 เอ้ยม่วง
อุ้ยมาเอ้ยม่วง
เฮ้ย
ม่วงม่วง
ม่วงม่วง โบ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 
เอ้ยม่วงม่วง
เฮ้ย
เฮ้ย
ม่วง
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ม่วง
รัวๆม่วงหรือมันต้องโบ๊ะ
เฮ้ยไล่เจไล่เจ
ม่วงรัวๆ
วะหรือมันต้องโบ๊ะ
ไล่เจ
ม่วงรัว
เอาไปเสร็จเอา
วะโบ๊ะ
ไล่เจไล่เจ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ๆเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มาเจมาจริงมาจริง
เฮ้ยกระบอกสอง
ไอ้เหี้ยมา
มาจริง
เฮ้ย
จริงมาจริงมาจริงมาจริงโบ๊ะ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 โอ้ยม่วงอีกแล้ว
เฮ้ย
ม่วงอีกแล้วแต่ว่าไปแล้วครับ20กล่องแรกครับทอง1ชมพู2ใช้ได้
ม่วงครับ มามา คือถ้าหนึ่งคิวหนึ่งกล่องอ่ะคือ
นะ
โอ้โห
แบบคนดูยิ้มอ่ะ
เออยิ้มจริง
แต่วันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่วันนี้เพื่อนๆผมยิ้มเลยครับตอนนี้
แต่วันนี้ไม่ใช่
อยากได้อะไรอยากได้อะไร
อยากได้มีด
<laughs>
ส่งมีดให้ปินหน่อยเว้ย
มีด
เออ
มา
โอ้โห
โอ้โห
USP
โอ้โห คนอื่นให้คนละโบ๊ะแล้วกันใครก่อน
ได้มาขอกล่องแรกกล่องแรกกล่องแรก
โบ๊ะโอ้โห
โบ๊ะ
โอ้ยมาเฮ้ย
ม่วง
เฮ้ยพีไนตี้
เฮ้ย
ม่วงม่วงม่วงโบ๊ะโบ๊ะ
โอ้ย ไปไปโบะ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 
โบ๊ะ โอ้ยเลยสไนเป็ดครับผม
โอ้โหโบะ ได้ใช้ครับได้ใช้
ได้ใช้ <laughs> ใช้
กุญแจดอกที่6แล้วก็หีบดอกที่9ครับเรามาในธีมเดิมฮะ
โบ๊ะเอ้ย
โบะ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  โอ
ม่วงอีก
้ย
เฮ้ยไม่ม่วงนะเว้ย
แล้ว
มันมา
เปิดต่อไม่รอแล้วครับมารอบนี้ลองไม่โบ๊ะบ้างนะเผื่อเห็นทองสไลด์มาแบ
อ่ะ โกดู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 โก
บเสียพีโอ้ยชมพูสัตว์แต่ออกมาเป็
เอ เคผ่านไปแล้ว
โอ้โห
น P 2000ครับผมอย่าไปย่อท้อครับมันก็เหมือนเราสมัครงานนั่นแหละครับเราอยากต้องสมัครงาน
พี2000ครับ เฮ้ย ชินบุไหม
1,000 ที่ครับกว่าเราจะได้งานครับแต่ว่าถ้าถามผมว่าสมัครงานไหมก็
ไม่นะ
ผมก็จะส่งวิดีโอเปิด100 กล่องของผมให้คุณดูครับ <laughs> ถ้าแม่ถามผมว่าสมัครงานหรือยังผมก็จะส่งวิดีโอเปิดกล่องให้แม่ดูเหมือนกันครับ <laughs> แม่งงเฮียลูกกูทำเฮียอะไรบ้างวะเนี่ยวันๆนี่ล่ะโนวาครับนี่อันต่อไป
โอ้ ย
เออมาดิแดงแดง
แดงอันต่อไปแดง
ระดับระดับ
แดง
แดงเอ้ยม่วงอยู่โหโคตรนักพนันนะกูอะเปิดอย่างไววันนี้แดงให้กูเถอะ
ขอมีดให้ปั้นหน่อยครับ
เอาปินตีนสแตทแพ็ก
ขอมีดหน่อย โอ้โห
นี่ไง
โอ้โหเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
มา
โอ้
เฮ้ย
ยชิลบูครับ
เฮ้ย ชิโนบุ3กระบอกแล้วเหรอวันเนี้ย ช่างมันเถอะครับท่านผู้ชมมาเปิดกล่องกันดีกว่าฮะก็ มาครับต่อกันเลยครับกล่องที่41ครับโบะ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 เอ้ยชมพู
ทองครับ อุ้ยมาครับชมพูครับ
ชมพู นี่ไงเคเดนแมท
จริง
เขาบอกว่าอยากได้อะไรให้ค่าด้วยอันนั้นครับ
เมื่อกี้ถ้าผมฆ่าด้วย AK บัตรสปอร์ตแปลว่าผมจะเปิด Fever Case ได้บัตรสปอร์ตใช่ไหมครับแน่นอน
<laughs> ไม่ใช่
โบะโบะโบะโอ้โห
โมครับ
มากันครบไอ้เหี้ย
ไอ้มาเบิลไอ้เป็นเหลืองๆฟ้าๆเหมือนกัน
อ้าว
อันนี้หมดเลย
มากลับมากับการ login ครับในการเปิดกล่องอาชีพของผมครับนี่เฮ้ยเกลือแบบสถิติโลก
กดไวที่สุดไม่มี
<laughs> ทำทำไมวะ โอ้โห
โอ้โห
โอเค
ยังไม่เคยเปิดได้แดงกล่องนี้เลยนะอยากได้ของแดงกล่องนี้จังเลยขอเถอะกล่องที่60ครับท่านผู้ชมโอ้โห
เหนื่อย
ติ้ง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 ล่ะ
โอ้โห
โอ้โห หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ยเรา เอากล่องที่เจ็ดเลยดอกที่เจ็ดกล่องที่เจ็ดมา
มุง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 
777อะ
เล่น 7K เล่น
777
7K
เล่น 7K เล่น 7K
เอาเว้ยได้ม่วงเว้ย
อุ้ยม่วงเว้ยม่วงสองก็บอกแล้ว
อะไรม่วงเว้ย
7K 7K
มา
เอาดอกที่สองกล่องที่สองครับ
มา
แล้วก็แบบว่าเหลื่อมๆเลยซ้ายสุดซ้ายสุดบนสุดแต่เหลื่อมๆเลย
อะไรวะอะไรคือเหลื่อมๆวะ
เหลื่อมๆเนี่ย
แบบว่าให้มันอยู่ตรงกลางแล้วกันเพราะมันเป็นอันที่สองไงมีสามจุด
จุดที่อะไรมึงวะ
ไป
The Hell man
ก็
โอ้แม่งมีดอีกเล่มนะ
ไอ้เหี้ยฮาเกินอ้าวเรา
เออ
เอาสีม่วงไปก่อนครับ
ม่วงอีกแล้วไอ้เหี้ยออกเป็นว่าเล่นเลย
เอาจุดเดิมครับจุดตรงกลางเลยครับไป
ครับไปอันนี้ของคุณอีกอันนะ
มีอีกเล่ม
ไอ้เหี้ยนี่โลภจัดไอ้สัตว์มีดอีกเล่มดูพูด ไอ้เหี้ยนี่เลือดได้มีดแล้วใหญ่นะเราอะ
เออ
กุญแจสุดท้าย
Let's go
ของสุดท้าย
เอ้
ไปครับ ได้มีดแบบเนอร์
ย โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
รวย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 
นี่อีกแล้วไอ้สัตว์ ได้ทุกคนแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยชมพู
ว่า อุ้ย
อุ้ย
ชมพูอีกแล้วไอ้เหี้ยชมพูเยอะจังวะวันเนี้ยมีด
ชมพู่อุ้ย ได้เพชรขึ้นชัวร์วันเนี้ย
โอ้ เอ้ยม่วง
เฮ้ยม่วงแล้ว
เอา take that shit bro
เอาเลย
เอามาเลยพีเนตี้กระบอกที่1 ล้านของวันนี้ครับกล่องนี้80ครับท่านผู้ชมครับแดง
เออเออ
โอ้โห เย้ มาอยากได้ปิ้นตีมว่ะหรือแบบปืนชมพูก็ได้ขอดูปืนชมพูวะ
เออให้มันจบจบดิ
แดงยังไม่ออกเลยนะออกอีกเกตแล้วนะ
ปืนชมพู เฮ้ยแดงผ่าน
เฮ้ย
เฮ้ยแต่
โอ้โหไอ้เหี้ย
อืม โอ้โห ลอยแบดว่ะ
จะมาแน่มาแน่สีแดงเนี่ยมาทักทายละ
อะไรคุณพีคุณไม่ต้องมายิ้มเลยผมได้ยินเสียงแบบเสียงหัวเราะของคุณในลำ
โอ้ ถูกไม่ได้เลยว่า
เสียงเยาะเย้ยอะน้ำเสียงเยาะเย้ย
คอ โอ้โห
ไม่ยอมเลยครับปีน
ไอ้เหี้ยแบบ
อื
ไอ้ปั้นก็แบบก็เปิดได้
ม
NXZ special ไปอ่ะกูก็แบบรอควงอันนี้แล้วอ่ะ
โอ้โหคุณใส่ความนะแต่รอควงนี่เรื่องจริงครับแต่ว่าคุณใส่ความผมนะ
ก็ที่พูดมาเป็นความจริงส่วนหนึ่งไม่ไหวแล้วเว้ย เหนื่อยเอ้ยเนี่ยมันก็มาแล้วมันก็แบบ
อุ้ยนั่นไงไอ้ปิ้นทีมผ่านไปแล้ว
มันก็อย่างเงี้ยทำตัว
โอเคดู
โอเคโอเคโอเค โอ้โหเฮียถลอกสัตว์โอ้โห
โอ้โห
0.8 กูเตรียมส่งให้ปินเลยปินชอบชัวร์อะไร
เออกูชอบ
GTR Gang Shit แบบพวกมึงอะแดกตามเทรนพวกกูแดกมาก่อน
เออโอเค
โอ้โห แล้ว
โอ้โห
ออกมาเป็น Mockingbird โบะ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 เฮ้ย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 
อุ้ย ชมพูอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ชมพูมา
ไอ้เหี้ยมารัวๆเลยชมพูอะมันต้องแบบมันต้องรอแป๊บหนึ่งเว้ยมันต้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเราโบ๊ะอย่างงี้นี่ไง
จริงจริงจริง
อุ้ย
นี่ไงกูบอกมึงแล้ว
เออ
เหี้ย
กูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ยอย่าให้สอนไอ้เหี้ยชมพูรัวๆมานี่เนี่ยมึงรอนะมันไม่ได้โบ๊ะเร็วขนาดนั้นด้วยเร็วเกินมันแบบเดี๋ยวมันต้องนิ่งๆ
มา
มีจังหวะมีจังหวะ
หน่อยมันต้องโบ๊ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโบ๊ะเนี่ยอ้าว
จังหวะจังหวะ
เอ๊ะ
โอเค อันนี้อาจจะกดผิดนิดหน่อยไม่
อ่า
อ๋อใช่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 แดง
เป็นไร
กู
โอ้โหเฮียเอ้ยเฮียปิด
โอ้โห
stream โอ้ควายปัญญาอ่อนช่วยเฮีย
โอ้โห
แม่ปิด stream ข้างบ้านนะด่าเลยอันนี้กล่องที่100นะแต่ว่าจริงๆผมมี101กล่องเพราะว่าผมมีกล่องที่101เสมอ
มี
<laughs> กล่องที่ 100ครับท่านผู้ชมครับนี่คือกล่องที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วในช่องเราเปิดเยอะมากแดงได้ไหมอ่ะขอแดงได้ไหมอ่ะ
แล้ว โดด โดด โดดโดด
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ
โอ้โหแม่งเลย
้ ย ไอ้เหี้ยเอ้ยมากล่องนี้แหละ
แถม StatTrak
ทิ้งท้ายทิ้งท้าย
กล่อง กล่องกล่องเฟิร์น
กูชอบตัวเองจริงวะไอ้เหี้ยกล่องนี้แหละกล่องนี้แหละกล่องนี้แหละกล่องนี้เราแบบไปกันเงียบๆเขาขี้อายเขาเป็น introvert เขาจะโผล่มาเขาแบบว่าสวัสดีฮาฟู
หน้าตีปลาเลย
เงียบเฮ้ยเงียบดิ
โอ้
เหี้ย
โอเค
ตัวที่อายจริงว่ะตัวที่อายเกิน
เออ เฮียแม่งเฮียจริง
เฮ้ย fake news fake news นะ
โอ้ทุยเฮียหุบปากสัตว์
เฮ้ย
Trade Up Fever Case นะกระบอกนี้ได้อะไรแจกคนดูเลยนะคือการันตีได้ปืนแดงแน่ๆมาดูกันว่าจะได้FAMAS
เป็น
หรือว่าได้ Op นะ
เป็นทีมเป็นทีม
เขาเป็นคน introvert ไม่ใช่เหรอ introvert
เออช่างแม่งไรสัตว์ตอนนี้กูจะว้ากใส่โหดแล้วมึงออกมาเดี๋ยวนี้เด็กเฮียเอาเลยนะเป็นทีม
โบะ
เออบอกเลยเป็นตีมาอยู่แล้วยังไงก็มาเป็นตีมอ่ะ
เป็นทีม 1 2 3เฮ้ยมาแล้ว
บอกแล้วนี่ไง
เฮ้ยไง
มาแล้ว
แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
for sure for sure
Field Test ด้วยโอเคเลย
อุ้ย มาดิมาดิเป็น
โอ้โห
โอ
ตี
้
แล้วสักพักก็
มาดิมาดิเอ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 าดิ
ตลกตลกตลกยอกยอกยอกประมาณนี้ครับกับ100กล่องครับเรียกได้ว่าโอเคอยู่นะวันนี้
มีคนยิ้มหนึ่งคน
มีคนยิ้มแน่ๆ1คนน่ะกล่องแรกออกเลยไอ้เชี่ยยังไงสัมภาษณ์ดิรู้สึกยังไงครับ
ในที่สุดก็เห็นมีดเป็นของตัวเองครับ
เย้วันนี้ที่รอคอยก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งด้วยนะครับกับการที่ทำให้เราได้เปิดกล่องแบบนี้นะแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราวันนี้ด้วยครับผู้ใหญ่ใจดีครับ Skin.Club ครับผมคิดจะเปิดกล่องอัปเกรด Battle ครับก็อย่าลืม Skin.Club นะใช้โค้ด NXZ01 ครับรับไปเลยโบนัส 12% หรือกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะ นะครับสำหรับวันนี้ครับของแจกครับ Op Print Stream ครับตัวนี้ครับ Field Tested ครับ Trade Up มาสดสดร้อนร้อนๆดีกว่าของที่กูใช้อีกกูใช้ Well Worn เอ้ยเออกูแจก Well Worn แทนได้ไหมขอได้ไหมคนดู
ได้
สลับ
งั้นกูเปลี่ยนแล้วเออคนตัดต่อก็ตัดใหม่แล้วกันนะ กูไม่ได้แจก Printstream Field Test กูแจกนี่ครับ Printstream Well Worn <laughs> ราคาพอกันขอลดเกรดขอยึด Field Test ไปใช้เองครับ
เออวงการมายา
เหมือนกันแหละไอ้เหี้ยดูไม่ออกหรอกแจกกระบอกนี้ครับกติกาอยู่ใต้คอมเมนต์ไปเลยนะครับใครที่ชอบคอนเทนต์เปิดกล่องแบบนี้นะ ก็ต้องฝากกดไลค์กด sub ด้วยครับ กด sub แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ลงมีคอนเทนต์แบบนี้มีของแจกแบบนี้ก็จะได้ไม่พลาดนะ คลิปใหม่ลงทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์เลยนะครับลากันไปด้วยการกดนี่เลยครับ M4A1 Fade ของผม
เอ มาแน่นอน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ด้วย
สวัสดีครับ
Daily ประจำวัน
ตรงตายเฮีย
จริง
จริง
คนยิ้มแล้ว
ฝันดีแล้วนอนหลับฝันสบายแล้ว
ยิ้มนอน
โกงโกงโกง
นอนเนี่ยแบบ ยิ้มไม่หุบอ่ะ
โอ้โห
ยิ้มให้ผมจริง่
นี
ทั้งคลิป
ไปหาแบบถุงมือสีเหลืองๆใช้อ่ะ ไม่แพงอ่ะ
ในที่สุด
โอ้โกงโกงโกง
ไอ้เหี้ยของจริง
นี่มันกล่องแรกเลยเว้ย
จริง
กูบอกมึงแล้วกล่องแรก
เฮีย